สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผม คลิปนี้ก็เจอกันนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP งวดประจำวันที่ 23 นะครับสิงหาคม 2567 ก่อนไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับหวยลาวสตาร์ของเราเมื่อวานนี้ก็มาสายรูดเด้งๆนะครับพี่ๆหลุดไป ในรอบ VIP เนาะมาหวยลาวสตาร์นะครับเมื่อวาน ก็หวยลาวสตาร์เนี่ยเดินเดินดีมา 2 วันแล้วนะครับ สายรูดเนาะแต่สายเจาะไม่มานะครับพี่ๆเมื่อวานผมให้ 6 กับ 2 นะครับ ผลที่ออก 5 2 5 กับ 2 4 นะครับพี่ๆของเราเนี่ยตัวเจาะไม่มานะครับเนาะตัวเจาะไม่มาเนี่ยเน้น 2 6 2 7 แต่เขามา 2 5 2 4 ใครรูดที่ 2 นะครับ เด้งบนเด้งล่างนะครับ เข้าไปที่ 25 แล้วก็ 24 เนาะสายรูด ส่วนลาวสตาร์ให้ 8 กับ 4 ผลที่ออก 7 5 0 6 9 หลัก 9 ก็เน้นนะครับ 49 89 แต่เข้ามา 69 เนาะนี่ก็หลุดไปนะครับ 69 เน้นลาวสตาร์นะครับมาออก V นะครับผม ก็ถือว่ามาสายรูดนะครับเมื่อวานนี้ก็ยังดีนะครับที่ไม่หลุดนะครับ สำหรับแนวทางของวันที่ 23 นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับเนาะ อยาก เข้ากลุ่มแนวทางฟรีหรือว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ เข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับผม หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆผมให้เด่นไปที่เลข 0 กับเลข 4 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 นะครับผม 02 020 ขอโทษด้วยนะครับ 02 05 09 นะครับ 40 45 49 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 4 0 5 นะครับ 05 09 45 นะครับผม ลาวสตาร์ VIP นะครับลาวสตาร์ VIP ให้เด่นไปที่ เลข 5 กับเลข 9 นะครับ สายรูดให้ไปที่ เลข 5 นะครับ 5 ก็จะมีในที่ 56 57 59 90 นะครับ 90 นะครับ 92 97 นะครับ สายรูดนะครับก็จะมีในที่ 9 5 6 นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับพี่ๆสมาชิกชื่นชอบในรอบไหน ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้โชคดีเฮงๆนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ